นี่หนูขับมาจากกรุงเทพอะเนี่ย
ต้องอย่างนั้นแหละ
จ้างเตี้ย สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ
จริงที่หนูโทรหาเจ๊เมื่อกี้
อ๋อ
ร้านป้ากบนะฮะยำสามแซ่บครับวันนี้ก็
ฮะ
6 โมงตรงนะฮะ6 โมงตรงแล้วก็
เออทำให้
มีคนมารอกันเยอะแยะแล้วนะฮะ ทั้งเข้าไปทางเซเว่นก็มีหลายคนนะฮะ วันนี้ปูจัดเต็มนะฮะเมื่อวันที่แล้ว วัน งานที่แล้วไม่มีปูขายนะแต่วันนี้มีเต็มทั้งตัวผู้ตัวเมียนะฮะ แล้วก็จะมี ไข่ปลาหมึกนะฮะนี่ปลาหมึก แล้วก็ไข่แดงเค็มมีแล้วนะไข่แดงเค็มนะฮะ แล้วก็จะมี หอยแครงครับ หอยแครง หอยแครง หอยแครง
ใส่อันนี้เหรอคะ
ได้ครับ ของรายการเหรอ
สองรายการแต่รายการแรกนี่คือแบบว่า
ไม่ใช่ปลาร้าได้ ยำรวม
เอาแบบว่าทุกอย่างที่ร้านมีอะ
ครับ
ใส่ไปเลย
เออ
ได้เลย
นั่นแหละถูกต้อง
ยำรวมทะเล เขาเรียกยำรวม
ใช่ เอาทุกอย่างที่ร้านเจมีใส่ไปเลยจุก
ใส่จุกๆไปเลยนะ
พี่โจสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ผมดูคิวแรก
อะไรฮะคิวแรกนะครับได้เลยครับ คิวแรกแป๊บเดียว สั่งอะไรไปครับ
สั่ง ปูม้าไข่นะ
ปูม้าตัวไข่นะ ยำปูม้าแยกน้ำ
ตัวไข่สโมกกกบก
คิวแรก
สโมกกกบก กกบก
เอาไปกินที่กรุงเทพนะ จะอืดไหมจะอืดไหมไม่อืดนะ5
ไม่อืดค่ะ
ชั่วโมง4 ชั่วโมง เดี๋ยว มีรถมาใช่ไหมซื้อลังโฟมใส่สัก ซื้อลังโฟมใส่ไป วันนี้ร้านครับก็มาขายนะข้างๆนะฮะ กบกำลัง เสริมสวยนิดนึงฮะแป๊บนึงเพิ่งจะมาถึงนะฮะแล้วก็มี คนที่มายืนรอก็ เยอะแยะนะครับ วันนี้ก็จะมีขาประจำฮะคนนั้นนะฮะเป็นขาประจำของทางร้านเรานะฮะจะมานั่ง ดูเกมอยู่ทุกวันนะฮะเป็นหลานป้ากบเองนะฮะ <laughs> ไม่มาไม่ได้ฮะร้องครับ
สวัสดีค่ะ Hello everybody
วันนี้ป้ากบจะทะเลาะกับหลานไหมไม่นะ วันนี้คงไม่นะฮะ
ไม่งั้นมันไม่มีที่ทัวร์ไงพี่โจ
<laughs>
เอาพี่โจสวัสดีค่ะลืมสวัสดี
สวัสดีครับป้ากบ ใส่ถุงมือเลยพร้อมยำนะครับ คิวที่หนึ่งยืนรออยู่แล้ว
แล้ววันนี้ของช่ำไม่ต้องกลัว
เอาแบบแซ่บๆทุกคนนะ
ใส่แบบมุกกุกมุกกุกมาก
เดี๋ยวเขาจะให้ชิมเลยนะต้องไปชิมน้ำยำด้วย แซ่บไปแซ่บเพิ่มได้นะร้านนี้นะครับ ต้องการแบบ รสชาติไหน เพิ่มรสชาติได้นะ โดยป้ากบ วันนี้ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยนะฮะ ไม่โป๊นะวันนี้นะ
ฮะ
วันนี้ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ ตรงหูใหญ่ๆนะฮะ
อย่ามีใหญ่ฟันนี่ถือว่ายังเล็กสำหรับหนูอะ
นี่ยังเล็กอยู่
หนูมีใหญ่สำหรับค้ำคอด้วย
โอ้โหวันล่างใส่ไม่ดูหน่อยนะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วเหรอ
รำคาญด้วยค้ำ เพราะมือรอดได้อะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ตกใจอย่างกะ
ตัวยำยังไม่มีฮะตัวยำ เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ ช่วยปั่นแมงวันนะเป็นผู้ช่วยนะช่วยปั่นแมงวันด้วยนะ
เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากนะคิวแรก
ได้จ้ะ
ปลาร้าได้ไหม
ได้จ้ะ
ปลาร้าได้ไม่เผ็ด นี่จะเป็นชุดของน้ำยำนะฮะเวลาปรุงนะฮะ
เพื่อน
ฮะ
หนูดูอยู่ด้วย
อ๋อครับ
นี่หนูเพิ่งจะมาเดี๋ยวกลับวันที่
นี่อยู่อเมริกาเหรอ
25กลับอเมริกาดูทุกวันเลย
อ๋อ ขอบคุณครับที่ดูนะ อเมริกานะฮะแฟนคลับถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม นี่ครับ แฟนคลับจากอเมริกานะมากินยำป้ากบถึงนี่เลย
ค่ะค่ะ
ดูคลิปนะฮะสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนเขาก็ชอบดูนะ
ค่ะค่ะใช่ใช่
ในหลายๆประเทศอ่ะเขาจะดูพวกยำพวกส้มตำเนี่ย
ในยุโรปหลายประเทศเลย
ผมสังเกตดูแฟนคลับนะครับอยู่หลากหลายประเทศมากและนี่อีกหนึ่งคนนะที่
แล้วก็ดูร้านรถอยู่ร้านรถดิวร้านป้ากบเจ๊เบียร์
ครับ ครับ
ไปได้ที่สอง
พอดูแล้วคิดถึงบ้าน
ใช่ใช่
ใช่ไปก่อนลูก
แล้วก็อยากกิน
ไปก่อนค่อยมา
ยำ นะครับ
ยังไม่ได้เลือกเชิญ
เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับอเมริกานะ
กลับวันที่25
อ๋อเป็นไงวะช่วงนี้หิมะตกไหมหนาวไหม
ตอนนี้จะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว
เริ่มหน้าร้อนแล้ว
อยากรู้ว่าหยิบถุงน้ำมาพออยากรู้ว่ารัก
เจ้าหิมะด้วยนี่เหมือนกันนะน้ำแข็งนี่ <laughs> เขาอยู่อเมริกานะฮะขอบคุณที่มาชิมยำป้ากบนะฮะมาถึงที่เลยฮะ แล้วป้ากบเป่ามนต์เสน่ห์ใส่ต้องหลบก่อน <laughs>
ไป
อันนี้
ทุกคนเขาจะงงว่ามันเล่นของอะไรวะ
คิวแรก เล่นของไงเล่นของเป็นเคส
มันเป็นเคล็ด คัดยอกทาถูทาถู
คิวแรกไม่เผ็ดมากนะครับปลาร้าได้ เมนูเดียวเหรอ สองอย่าง
หนึ่งบ้านไหนจ๊ะ
นี่ ไม่เผ็ด
ไส้กรอกเส้นบุกข้าวโพดแยกน้ำกลับบ้านจ้ะปูม้าข้าวโพดแยกน้ำปลาร้าไหมจ๊ะ ปลาร้าทั้งสองถุงเนาะเผ็ดไหม
ปลาร้าได้
เผ็ดกลาง
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
น้อยกว่ากลาง
เผ็ดนิดนึง
น้อยกว่ากลาง ได้บอกอะไรช่วยแม่ บอกอะไรช่วย ลาได้นะ
ได้ครับได้
เพื่อถามวิธีเพื่อความมั่นใจ สวัสดีนะจ๊ะเราสักครู่นะคะไม่นานกับแป๊บเดียวจริงๆค่ะ
พรุ่งนี้หน้าแมงวันต้องนั่นนิดนึง อเมริกาไม่มีนะ เออแปลกนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาที่ครอบมา
ทำไมอเมริกาไม่มีแมงวัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาที่ครอบมาดีกว่า ฉัน
มุ้งกลางมุ้งกลางมุ้งเลยไหม
ครอบทำเป็นโดม
เป็นโดมกลางมุ้งยำเลย
ได้ไหม เอาอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะ
พอดีเลยค่ะ
พอดีนะ ไม่ต้องเกรงใจนะครับบอกได้
บอกได้เลยบอกได้เลยเอาแบบว่าที่แบบว่าชอบถึงที่สุดแล้วถึงจะโอเค เส้นแบบนี้ไม่มีนะ เอาใส่ถ้วยเลย เอาใส่ถ้วยเลย
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะดูช่อง YouTube หน่อย
อย่าลืมกดติดตามแล้ว
ช่องประกอบด้วย
กดตะไคร้ด้วย
ช่องประกอบด้วย
แม่ข้าวโพดอย่างเดียวสอง
แยก
แยก
กลับกรุงเทพ
ไอ้นี่ไปทางนี้นี่ทางนี้นะ รอสักครู่นะจ๊ะระวังรถนะเข้ามาก่อนตัวเองเข้ามาใกล้ๆเลยรักกันรักกันอุ่น
มันนี่
กด subscribe ช่องพี่โจด้วยนะ
กดปักตะไคร้
ครับ
สวัสดีจ้า
ช่องไหนก็ยังไม่รู้เลย
อีกทีจ้ะ
นี่ลูกสาวเหรอครับ ลูกสาวเหรอ
ใครที่ชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ด้วยนะคะแชร์ไปเลยแชร์ไปเลยยาวๆ
ช่องต่อไป ฝากกดได้แล้วก็ส่งแชร์ให้ด้วยงวดนี้
ได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
เอาเปรี้ยว
ขอน้ำตาลนิด
ได้จ้ะ
ทานหวานนิดนึง กด subscribe แล้วก็ส่งแชร์ด้วยงวดนี้ไม่ได้ส่งที
ผมมาเอาที่มีไข่ใช่ไหมจ๊ะได้ค่ะจัดให้ ไข่สมอกก
มีคนมารีวิวแล้วข้างหลัง
สมอกก สมอกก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 
เอาตัวที่มีไข่นะมาจากอเมริกานะคุณ
มอกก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  บ่นอะไรก็ไม่รู้
เขาดูประกบเขาจะเลือกเก่งนะเขาจะเคาะก่อน โชะโอ้โหมีมัน
เห็นไหม
เยิ้มเลยนะ
ไข่ปิ้น
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
สวัสดีค่ะ
อ๋อต้องแช่
ตัวเล็ก ให้เราตัวเล็กนะ
โอเค
ตัวเล็กกันเนื้ออร่อยหนูบอกเลยว่าเนื้อมันแน่นป่ะ แต่ไม่ได้เล็กเกินนะ
โอเคได้ครับ
ได้ยังเดียว เหมือนข้าวทุเรียนไงไม่รู้อะ
สนใจไหมเธอ ที่ลาวไม่มีกินหรอกนะแบบเนี้ย
ที่ไหนนะที่ลาวมี
ลาว
ลาว จังหวัดหรือประเทศครับ
ประเทศหรือพี่
ประเทศลาว
ประเทศลาว
เพื่อนอยู่เวียงจันทน์
เพื่อนอยู่อเมริกา
เดี๋ยวหนวดตัวใหญ่ให้แล้วกันอ่ะ
เราอยู่เวียงจันทร์
ไม่มีไหมมันโพงอะเสียงมันจะโพงเห็นปะ
เออเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวรอคิวเขาเขาได้คิวที่6
นี่
อันนี้คิวแรกค่ะ
อ่า อันนี้โอเค
บอกแล้ว ถ้าตัวใหญ่จะไม่ค่อยมีไข่ เพราะว่าไข่อ่ะมันอยู่ที่ตัวผู้หมดแล้ว
เหรอ
มันสืบพันธุ์หมดแล้ว
<laughs> อ๋อ ไม่มี
เออเนาะมันรู้เนาะ ไข่3 ตัวเลยค่ะ
อืม
เฮ้ย
ใส่จุกๆไปค่ะ
หารู้ไหมว่ามันมาไม่มีใครหรอกแต่หนูแอบยิงไข่เข้าไป
จริงเหรอ
<laughs> นี่
เนื้อ
รับประกันเลยค่ะว่า แน่นอนแน่นอน นะจ๊ะ
ไม่อ่ะ
แต่ถ้าสมมติถ้ากินไข่อย่างตัวนี้นะต้องผสมตัวผู้ด้วยถึงจะอร่อยเพราะตัวผู้เนื้อมือมันหวานกว่า
ใช่ตัวผู้มันจะมีเนื้อ
ตัวผู้เนื้อจะหวานกว่าแต่ตัวเมียมันจะมีไข่แต่ความหวานมันจะน้อยกว่าตัวผู้
อเมริกาทำอะไรอยู่ครับที่นั่น
ต้องมาปนกัน เลิศ
อ๋อ ไปสัมภาษณ์
อยากไปบ้างจัง อยากไปบ้างจังอยากนั่งเครื่องบินไม่เคยนั่ง
แต่อเมริกาขอวีซ่ายากนิดนึงเนาะ เขา
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่ดวงด้วยเขาจะให้ไหม
ไม่ใช่พี่โจอยากนั่งเครื่องบินไม่เคยนั่งเครื่องบิน
เดี๋ยวพาไป สิงคโปร์นี่ก็ได้ ใกล้ๆก่อน
ไม่เคยนั่งเครื่องบิน
ฮ่องกง
กลางเดือนเมษาเข้าหน้าร้อนแล้ว
อืม
อ้อสนใจไหมอ้อ
ว้ายไข่ไม่ได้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 
ร้านยำประกบค่ะประจวบค่ะ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ อยู่เป็นเพื่อนกันน่ารักจะตาย
คิวแรกเสร็จแล้วนะครับ
เขาไม่แบบใส่จานทานนี้ก็ได้ใช่
มีครับมีครับ
ได้จ้ะ
กินบนรถได้กินบนรถได้
ไม่พี่หนูกลางโต๊ะเรียบร้อยละ
8
ได้กินนี่ใช่ไหมตกลง
ได้จ้ะเดี๋ยวหนูกลับ
กลางแล้วพี่หนูไปแอบร้านก๋วยจั๊บ
ถ้าไม่มี
อ๋อ
ได้ป่ะ
ก็เดี๋ยวแจ้งก็ได้อยู่เพื่อนกันน่ารักอุ่น
ได้ กินได้กินได้ร้านนั้น
2 จ้า
หมายเลข2 ครับ
แม่ของน้องปุ๋ยเหรอ เผ็ดไหมน้องปุ๋ย ปลาร้าไหม ไม่เอาปลาร้านะ
ยั่วมากใช่แล้วนี่เธอ
สงกรานต์ก็เปิดนะจ๊ะ
ตรงกลางก็ขาย
สงกรานต์เปิดนะคะ
ไปหาเลยไปหาเลยแถวบ้านเร็วๆ ไฮ
ไม่ใกล้ค่ะเบียร์อยู่ตลาดชโยค่ะโหหิ้ว
ที่ไหนอ่ะ อีบอกตามมาเปล่าถืออันมาเลยเร็วๆประจ แก ร้านประกบไง นี่
รอแป๊บนะจ๊ะ หนูให้ช่ำๆเลย หอยใช่ไหม หอยใช่ไหม
ขับรถมาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้น
เลิศ เขาอยู่ต่างประเทศเขาดูแล้วเขายังตามมากินได้คิดดูว่าผมนะ
อ๋อนี่มานี่อ๋อกลับมาเที่ยวเหรอคะ
จากอเมริกา เที่ยวเดือนหนึ่ง
มาเที่ยวเดือนหนึ่งก็มาหาหนูเดือนหนึ่งเลย ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับที่อยู่ต่างแดนนะหลายๆประเทศนะฮะก็ดูคลิปนะฮะแล้วก็อยากกิน บางคนเขาก็มาแบบนี้นะ
ต่อ อ๋อถุงเดียว อันนี้ของน้ำสวยนะ สามจ้า
อีก3 คิวถึงคิวเราแล้ว
ว้าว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 
สาม
สามบ้านไหนจ๊ะ
โอ้ไหนนี่โอ้
แจง ของพี่ใช่ไหมโว้ยซื้อไปกินที่ไหนเนี่ย ได้เลอค่าหนูชอบไง
อืม
ให้แจงคิดเลย
ปลาร้าเหรอ
ปลาร้าได้หมด
แม่ค้าสอง
เอาตามนี้เลยเนาะ
ซื้อมาฝากไม่ได้แกเดี๋ยวฉันต้องลงไป
ไปกินที่ไหนคะเนี่ย
ไอ้นี่หลังสวนที่ฉันแวะกินข้าวเย็น
อย่าบอกใครนะเดี๋ยวเขาได้
<laughs>
ได้จ้ะแต่แค่คอยยืนชิมอย่างเดียวพอยำรวมของสุกเผ็ดน้อยไม่นาน
หอยแครง เอางี้เดี๋ยวแวะขากลับ
อย่าเพิ่งถอดใจนะคะลูกค้าที่รอแป๊บนึงนะไม่นานนะ
แล้วเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวโทรหา เขาขายตอนเวลาประมาณเนี้ยแก
อยู่ด้วยกันตรงไหนคุณเคง
เอาเท้าเขี่ยนี่มันหน่อยเท้าเขี่ยนี่
ตรงไหนดีแป้งไหน
<laughs> ให้เขามันทางนี้
อันนี้เหรอ
เขาใส่ช้อนอีก
เอารสชาติไหนถ้าเผ็ดไปอะไรบอกได้เลยนะ
ค่อยใส่ช้อน
อันนี้ยำรวมสุก
อ๋อใส่ช้อน
ยำรวมของสุก
ใช่
ขอช้อน
รอแป๊บนึงนะ
ช้อนชิมช้อนชิม
นะแล้วถือช้อนไว้เลยใช่ไหม
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเพราะว่าหลายถุง
รวมของสุก
ฉันจะบอกว่าตอนนี้ทุเรียน
เลิศเลิศแล้วใช่ไหม อันไหนฟินบอก
ฝนจะตกมาขายที่หลังสวน
มากแล้วว่าง
ทุเรียนหลังสวนจะหมดแล้ว แต่เดี๋ยวจะต้องเข้านะคะเข้าตรง ร้านลูกค้าที่หลังสวนถ้ามีเดี๋ยวจะหิ้วไปฝากนะคะทุกคน
จริงนะ
เดี๋ยวตัดค่าเทปไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ตัดค่าเทปเลย
โอ้ยกลิ่นยั่วจังเลยอ่ะ
นั่นเจ๊
กลิ่นยั่วจังเลยอ่ะ
รั่วใช่ไหมอยู่ข้างร้านเจ๊นี่เอง
แต่พอถึงแล้วก็ สอง หอยแครงรสจัดปลาได้
คิวนี้เขาเยอะ ไปละเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
เขามาตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวนี้ มารอใช่ไหม
เดี๋ยวขากลับบ้านเดี๋ยวมาแวะอีก
เลิศ กลับบ้านไหนคะ บ้าน
มาจากกรุงเทพ มาแวะกินเจเดี๋ยวหนูยาวไปชุมพร
กลับอ๋อ
แล้วเดี๋ยวจากชุมพรไปบ้าน
อ๋อ แล้วขากลับต้องแวะนะ
กรุงเทพเลยใช่ค่ะ ใช่
อ่ะชิมนะ อันนี้รสจัดปลาร้าหอยแครง
ไล่ถูกนะ
เป็นไงถ้าเอาเผ็ดอีกบอกได้เลยนะแซ่บเลยใช่ไหม แต่มันนี่ขนาดแค่ช้อนเดียวนะ อ๋อรวมของสุกสองหนึ่ง
นี่หอมอะไรวะ หอมยำหรือหอมอะไรแครบเหรอเคฟ ต่อไปอะไรป้ากบ
อันนี้ก็ยำรวมของสุกสองถุงเมื่อกี้หนูทำไปถุงเดียว
เผ็ดน้อยอันนี้เนี่ย
เด็กน้อยให้เด็ก
อ่ะ
อันนี้ทำไมอ่ะ
แมงวัน
อ๋อ
อืมค่ะ
ได้ไหม
คืออะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาฝาครอบมา
ร้านไหนก็เจอครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้ามะม่วงนะ มันเลี่ยงไม่ได้นะฮะ เราต้องคอยปัดคอยระวัง
เมื่อกี้ไอถุงเมื่อกี้หนูไม่ได้ใส่หมึกเดี๋ยวไปถ่ายเอา
ไม่เป็นไร
ได้นะ หนูลืม หนูโลด หนูใส่ไปเลยให้แถมให้หนูเดียว
อันนี้หมึกอะไรหมึกกระตอยเหรอ
หมึกกระตอยกระมองกระมอง
หมึกกระตอยใช่ไหม หมึกกระตอยกระมองกระมอง
หมึกกระตอยกระตองมองกระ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 มอง
ซื้อที่ไหนครับ
ฮะ
ซื้อแถวไหน
หนูไปกับแฟนพาไปออกเรือ
อ๋อแฟนออกเรือ เมื่อคืนเหรอ
แล้วก็
ได้มาแค่นี้นะ
หอยแครงรสจัดไม่หลา
หอยแครงรสจัดไม่ล้า แผนกชิมอีกคนนึงมาแล้ว ก็มีแผนกชิมอยู่2 คน ป้ากบเขาจะให้ลูกค้าชิมนะฮะ
บอกได้เลยนะรสชาติมาบอกได้เลยนะ โอเคเลยใช่ไหมโอ้ยเสียงมันจะบอกโอเค ลูกถ้า ลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดประจวบเนาะขึ้นเหนือลงใต้ถ้าผ่านทางเข้าเมืองประจวบเนาะแวะมาหาเราก่อนทางเข้า100 เมตรไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะแวะมาถ่ายรูปหรือแวะมาหาเราก็ได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
อยู่ทางไหน
สำคัญไหม
ทางไหนทางไปน้องเสือนะ แยกน้องเสือนะครับ
ต่อด้วย หมูยอไข่แดงเค็มรสจัดปลาร้า
เอาช้อนมาอีกอันด้วยเขาชิมคนละอันมันนั่งครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลือง
เนื้อกลัวช้อนมันเยอะช้อนเป็นกระดัง
ไม่เปลืองหรอกครับช้อนมีเยอะ อันนี้เคียวไม่ชวนก็ชิมครับ ใช่ไหมเคียวไม่ชวนก็จะชิมนะครับ
ชิมไม่ช่วยก็ชิมชิมไม่ชิมช่วย
เคียวไม่ต้องชวนก็จะชิม
ของแม่ทำแต่มาจ้ะงั้นหนูแยก
เอา โอเคเลย
แต่
หนูจะ
เป็น
แยกผักให้เป็นถุงละชุดเลย
อ๋อ
ทำเป็นถุงละชุดไปเลย
ใช่
ก็คือหมายถึงว่าอันนี้ชุดเลยชุดเลยชุดเลย
อืมอืมอืม
แถมประกอบให้ทุกชุดแดง
อันนี้เขารับหิ้วเหรอครับหรือว่าทานเอง
กินเองใช่ไหม
กินเอง
มากี่คนมาเที่ยวเหรอ
กินเยอะมาก
ใช่10 กว่าคน
แถมให้ทุกชุดชุดละถุงประกอบแถมให้
อ๋อเขามากลุ่มใหญ่
เอาแต่กี่ลูกแล้วนะ เห็นไหมชวนคุยเยอะ มีโอกาสแวะมาใหม่นะมานะพี่ ต้องมานะ
ถ้าอร่อยเขามาอยู่แล้วแหละ
ประกอบไม่เผ็ดไม่ล้า ไม่เผ็ดนี่คือเอาพริกติดกระมังของเด็กใช่ไหมหรือว่าไงเอ่ย
ได้ค่ะไม่เผ็ดอ่ะ
เอาติดกระมัง
อืม นิดนึงก็ได้ค่ะใส่นิดเดียวนิดเดียวเลย
อันนี้ของเด็กนะครับ ฮะแค่นั้นจริงเหรอ แต่ถ้าพริกน้อยน้ำยำมันจะไม่ค่อยสวยไงเห็นไหมมันจะใสๆ
อ๋อ เขาไม่กินเผ็ด
เด็กอะ
มันจะใส
หนูชอบ
อันนี้ไม่ต้องชิม
ๆเหรอ
หนูชอบอันนี้หนูชอบหนู
เขาบางคนชอบแบบนี้
ไม่ต้องชิมอืม
ชิม หนูชอบกินหนูชอบไม่เผ็ด
ชอบไม่เผ็ด
มันฟินเลยแบบรสเนี้ย มันใช่อ่ะ
ใช่เลยใช่ไหม
ใช่รสชาติหนูเลยตรงเนี้ย
มาแล้วสตอครับ
ปูม้ารสจัดไหมล่ะ
<laughs> ช่างเมื่อยอะไรใช่ไหม
แป๊บเดียวค่ะนี่จะหมดแล้วจะหมดออเดอร์แล้ว
ขอบคุณที่ติดตามชมSunitJo Travel Channel ครับร้านป้ากบยำสามแซ่บครับ
เดี๋ยวเพื่อนฝากซื้อเต็มเลยเราบอกเราไม่ได้กลับวันนี้ไง
อ๋อนั่น
อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรา